ใช่ไหมคนที่เป็นคริสเตียนปั๊บเนี่ยไม่ใช่หลงแล้วหลงเลยนะ เพราะว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยอ่อนแอได้ตลอดเวลาถ้าตราบใดไม่พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่พึ่งพาพระวจนะทั้งเล่ม
เอเสเคียลบทที่สามสิบสี่ข้อสิบหกครับ เราจะเสาะหาแกะที่หาย เราจะนำตัวที่หลงกลับมา เราจะพันผ้าให้แกะที่กระดูกหัก และเราจะเสริมกำลังแกะที่อ่อนเพลีย แต่เราจะทำลายแกะที่อ้วนและแข็งแรง เราจะดูเลี้ยงดูเขาด้วยความยุติธรรม เอเมนครับ
ต่อเลยค่ะลูกค่ะเอเมนค่ะ
เป็นมัทธิวเลยนะครับ มัทธิวสิบแปด
ค่ะ
ข้อสิบ แล้วก็ข้อสิบสองถึงสิบสี่ครับ
ค่ะ
จงระวังให้ดี อย่าดูหมิ่นผู้เล็กน้อยเหล่านี้สักคนหนึ่ง เพราะเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าทูตสวรรค์ของพวกเขาคอยเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์เสมอ พวกท่านคิดอย่างไร ถ้าชายคนหนึ่งมีแกะอยู่ร้อยตัว และตัวหนึ่งหลงไปจากฝูง คนนั้นจะไม่ละแกะเก้าสิบตัวไว้บนภูเขา แล้วเที่ยวไปหาแกะตัวที่หลงนั้นไปหรือ เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ถ้าคนนั้นพบมัน เขาจะมีความเปรมปรีมากยิ่งกว่าที่มีแกะเก้าสิบเก้าตัวนั้นไม่หลงไปอีก พระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ก็ทรงเป็นอย่างนั้นแหละ พระองค์ไม่ทรงปรารถนาให้ผู้เล็กน้อยเหล่านี้สักคนหนึ่งพินาศไปเลย เอเมนครับ
เอเมนฉะนั้นอ่านต่อได้เลยลูกมันอยู่ในคอนเสิร์ตกันหมดจ้ะ
เป็นลูกานะครับ บทที่สิบห้า ข้อที่สามถึงเจ็ดนะครับ
จ้ะ
พระเยซูจึงตรัสอุปมาต่อไปนี้ให้พวกเขาฟังว่า ใครในพวกท่านที่มีแกะร้อยตัว และตัวหนึ่งหลงหายไป จะไม่ละทิ้งเก้าสิบเก้าตัวนั้นไว้ที่กลางทุ่งหญ้า แล้วออกไปตามหาตัวที่หายไปนั้น จนกว่าจะพบหรือ และเมื่อพบแล้ว เขาจะยกขึ้นใส่บ่าแบกมาด้วยความชื่นชมยินดี และเมื่อมาถึงบ้าน เขาก็เชิญมิตรสหายและเพื่อนบ้านให้มาพร้อมกัน แล้วพูดกับพวกเขาว่า มาร่วมยินดีกับข้า เพราะข้าพบแกะของข้าที่หายนั้นไปแล้ว เราบอกท่านทั้งหลายว่า ในทำนองเดียวกัน จะมีความชื่นชมยินดีในสวรรค์ เรื่องคนบาปคนเดียวกลับใจ มากกว่าเรื่องคนชอบธรรม เก้าสิบเก้า คนที่ไม่ยอมกลับใจ เอเมนครับ
Yes เมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณค่ะลูกทองที่ได้แบ่งปัน
ขอบคุณครับ
นะจ๊ะฉะนั้นเรามาพูดกันถึงเรื่องลูกแกะอันนี้เป็นเนี่ยมามีพูดแล้วขนลุกมากเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้คำอุปมากับเรานะจ๊ะฉะนั้นหมายถึงใครลูกแกะที่หลงหาย อันนี้เอามามีพูดง่ายๆนะในตัวใกล้ตัวเรา อันนี้มามีไม่ได้ว่าใครนะแต่ให้มองภาพเห็นจะได้เห็นที่ชัดเจนเอาในกลุ่มเรานี่แหละในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใช่ไหมในเมื่อเราก่อกลุ่มกันมาดีเลยเออทีนี้มีอยู่คนหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ยกตัวอย่างไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ไปว่าใครอันนี้ต้องเอาคนที่ใกล้ตัวเราในกลุ่มเพื่อจะชัดเจนจะได้ไม่กระทบกระทั่งใครนะจ๊ะฉะนั้นถ้าเขาเกิด โดนไอ้เจ้าตัวจากไปจากมาเนี่ยดึง เพราะว่าเจ้าตัวจากไปจากมาเนี่ยเขามีฤทธิ์เดชเหมือนกันเพราะเขาเป็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งเหมือนกันนะ ที่เขาอยากยิ่งใหญ่ ฮึกเหิมไม่ไม่ใช่ฮึกเหิมยิ่งใหญ่แบบว่าหลงผิด อยากเป็นใหญ่พระเจ้ารู้ใจเขาก็เคลียร์ลงมาเลยนึกภาพเหมือนกันนะหมอมีนึกภาพแบบนี้พระเจ้าเคลียร์ลงมาจะเคลียร์แบบไหน จะทิ้งลงมาหรือว่า หรือจะใช้พระบาทของพระเจ้าเขี่ยปึ้งลงไปหรือว่าจะใช้มือมือดีดปึ้งลงไปหมอมีก็คิดของหมอมีชอบคิดอะไรในพระวจนะของหมอมีนะหมอมีอ่านอะไรป้าหมอมีก็จะมานั่งคิดแล้วก็คุยกับพระเจ้าด้วยโอเค anyway ฉะนั้นก็ตกลงมาใช่ไหมไอ้ทูตสวรรค์ตัวนี้ก็คือไอ้ตัวเจ้าเจ้าไปจากไปจากมาเนี่ยก็ตกลงมาเขาก็ยิ่งใหญ่เขามีฤทธิ์เดชเหมือนกันฉะนั้นเขารู้เลยที่หมามียกตัวอย่างเขาขึ้นมาเพราะอะไรไม่ใช่ชื่นชมยินดีเขาไหม no เพื่อที่จะ concern เพื่อที่จะประกอบในการแบ่งปันใช่ไหมเขายิ่งใหญ่เขามีมีฤทธานุภาพด้วยแต่ฤทธานุภาพที่ผิดทาง ไม่ใช่ทางของพระเจ้าแต่ถ้าเราไม่ได้ไปเยินยอเขานะฉะนั้นจึงให้เห็นภาพว่า มีผู้ชอบธรรมและก็จึงมีผู้อธรรม ใช่ไหมมีแสงสว่างก็มีความมืด ใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้มีทางแคบก็มีทางกว้าง แล้วเราจะเลือกแบบไหนใช่ไหมพี่น้องทุกคนก็ต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้องทั้งนั้นฉะนั้นหมอมีก็จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าหนึ่งพอไอ้ตัวที่จากไปจากมามันรู้เลยว่าไอ้ในกลุ่มเนี้ยมีอยู่ตัวนึงอ่ะกำลังจะอ่อนเปี้ยแล้วเพราะอะไรมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาพอมีปัญหาปั๊บก็อ่อนเปี้ยเลยท้อแท้ใจเพราะไม่ได้มามาฟังว่าโอเคเรามีปัญหาทุกคนเนี่ยทุกคนมนุษย์ชาติเนี่ยมีปัญหาหมด ขณะที่พระเยซูมาจุติบนโลกมนุษย์แล้วเนี่ยพระองค์ยังมีปัญหาเลยเห็นไหม คนถมน้ำลายใส่พระองค์ เออดูถูกพระองค์ สารพัดที่เขาทำให้กับพระองค์แม้กระทั่งพระองค์ไปสำแดงการอัศจรรย์เนี่ยก็ยังถูกกันพระเยซูยังปัญหาฉะนั้นให้ฟังเลยแม้กระทั่งพระเยซูที่พระองค์ทรงมาจุติเป็นมนุษย์อ่ะพระองค์ยังมีปัญหาเลยและรับภาษาอะไรไอเราเป็นตัวมดเล็กๆเออมามิจะเปรียบไงดีจะหัวเท่ามะขีดก็ยังใหญ่ไปนะเออเอาเล็กๆแล้วกันเป็นผงคุลีดินเออใช่ เพราะในพระคัมภีร์มีบอก เราเป็นผงแค่ผงคุลีดินพอเราตายไปก็คือผงคุลีดิน ขอบคุณพระเจ้าที่ให้สติปัญญาลูกเอเมนนะเป็นผงคุลีดินเราเปรียบเทียบตัวเราเป็นผงคุลีดินแล้วกันเพราะเราตายไปปั๊บเราก็เป็นผงคุลีดินแล้วเราเกิดมาจากไหนก็จะเกิดจากผงผงคุลีดินเหมือนกันโอเคฉะนั้นในเมื่อเราเป็นตัวผงคุลีดินน่ะเรายังเจอปัญหา ใช่ไหมพระเจ้าเจอปัญหาพระเจ้ายังไปไปถูกตรึงทรมานยิ่งกว่าเราเราเปรียบเทียบตรงนั้นได้เพราะสิ่งที่พระเจ้าทำให้เพื่อเรา เราจะการเปรียบเทียบเรากับพระเจ้าเนี่ยดีนะไม่ใช่เราไปเปรียบเทียบมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกันมีแต่สร้างความอะไรไหมเอ้ยท้อแท้ใจทำไมเขารวยจังทำไมเขาขับรถเบนซ์จังทำไมฉันยังขี่มอเตอร์ไซค์แต๊ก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 อยู่ เราอย่าไปเปรียบเทียบมนุษย์ ดีที่สุดมันมีขอหนุนใจเปรียบเทียบตัวเรากับพระเจ้า เพราะอะไรเพราะเรารู้หมดในพระวจนะทั้งเล่มเนี่ย พระเจ้ามาเพื่ออะไรและพระเจ้าเป็นใคร เรารู้พระลักษณะของพระเจ้า ใช่ไหมพระเจ้าอยู่บนสวงสวรรค์ มีฤทธิ์เดช นุภาพมากมาย เราไปเปรียบเทียบกับพระเจ้าเดี๋ยวดีพระเจ้าไม่ว่า เพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าเพราะอะไรเรามอง เรามองพระเจ้าเป็นตัวอย่างของเรา ใช่ไหมเรามองพระเจ้าเป็นตัวอย่างของเราเราจึงเปรียบเทียบกับพ่อของเราโอ้พ่อของเราขนาดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไม่เห็นคลิปพระองค์ดิดนิ้วปึ้งทุกอย่าง พระองค์ต้องการสิ่งใดได้ตามนั้นหมด พระเจ้าเนรมิตได้หมดเราเปรียบเทียบกับพ่อของเราเพราะเราเป็นลูกที่รักของพระเจ้าเป็นลูกที่โปรดปรานของพระเจ้าเราเปรียบเทียบห้ามไปเปรียบเทียบกับมนุษย์ลูกเปรียบเทียบกับมนุษย์ทีไรปั๊บ ใจเราแป้วลูก ไอ้ท่อนทั้งซุนทั้งทั้งทั้งท่อนมันมาเข้าตาเราทันทีเพราะอะไรมืด ทำให้ตาเรามืด ไอ้ท่อนซุงท่อนนั้นน่ะ ทำให้ตาเรามืดเราไม่เอาตาเราบอดเราไม่เอา เรายืนอยู่แสงสว่าง แสงสว่างอะไรเราเปรียบเทียบกับพ่อของเราพ่อเราเป็นแสงสว่าง ใช่ไหมเราเอาเปรียบเทียบกับพ่อเราฉะนั้นพอเราเปรียบเทียบกับพ่อโอ้โหฮึกเหิมเลย ฮึกเหิมเลยมามี่ก็ฮึกเหิมเลยพ่อโอ้พระบิดาพระบิดาของเรายังเป็นขนาดนี้ยังโอ้รับเราไปทุกอย่างเลยรับความทุกข์ยากของเราไปหมดเออมามี่ก็ฮึกเหิมเลยเราไม่เปรียบเทียบมนุษย์ no ไม่เอาไม่เปรียบเทียบ มีแต่สิ่งที่อย่างที่มามียกตัวอย่างไม่เอา ไอ้ตัวจากจากไอ้ตัวจากไปจากมามาทันทีเลยพอเราเปรียบเทียบมนุษย์ปั๊บเออไอ้นี่ เป็นลูกน้องฉันนี่หว่า under control แล้วมาเลยมาเลยฉันจะ control ชีวิตของ you ไอ้อย่างนี้อย่างนี้ปั๊บทันทีเลยตกเป็นทาสของเขาทันที no แต่พอเรามาเป็นลูกของพระเจ้าโอ้ทุกอย่างก็เขิมความชื่นชมยินดีความสันติสุขเกิดสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงมีเสียงหัวเราะอยู่กับมามีได้หัวเราะทั้งวันเออลูกหลิวบอกว่าปวดกรามแล้วนั่นแหละหัวเราะกันทั้งวันที่คุยกันส่วนตัวหัวเราะกันไม่ได้พูดอะไรหัวเราะกันแล้วนั่นแหละ immune system เข้ามาทันที พอ immune system เข้ามาในจิตวิญญาณของเราปั๊บ โรคภัยไข้เจ็บมันจบ ปัญหาไม่มี สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวหนึ่งร้อยยี่สิบปี ทำงานรับใช้พระเจ้าสืบสานต่อพระราชกิจขององค์เองเอเมนฮาเลลูยานั่นแหละ เราเอาพระเจ้าเป็นหลัก เราจึงมีหัวใจที่ถ่อม พอเราเอาพระเจ้าเป็นหลักปั๊บหัวใจเราถ่อมทันที เหมือนกันกับลูกแกะ ลูกแกะตัวนั้นหลงเจินไปเลย เดินแบบโอ้โหแบบลูกแกะที่กระโดดโลดเต้นได้นะ กินหญ้ากินแบบโอ้โหแบบแข็งแรงเลย แต่พอเจออ่อนแอปั๊บเดินต้มเตี้ยม จะก้าวขาออกไป โอ้ทำไมมันยากเย็น การอ่อนแอเกิดขึ้น ไอ้ไอ้ตัวจากไปจากมาครอบปั๊บ ไม่ได้ครอบอย่างเดียวนะ มันขี่เราอีกด้วย มันขี่หลังเราอีก ทีนี้สารพัดเลยมาเลย พอขี่หลังเราปั๊บ เออ เราแบก ไอ้ตัวจากไปจากมาขี่หลังเราปั๊บ เราแบก แบกไอ้ความมืดทั้งหมด ความบาปทั้งหมด รู้อยู่แล้วนี่ความบาปมีอะไรบ้าง ความมืดมีอะไรบ้าง รู้อยู่แล้ว ตัวเรารู้อยู่แล้ว ไอ้ปัญหาต่างๆทั้งนั้นแหละ นั่นแหละมันขี่หลังเรา แล้วก็ไปสิ เออ มันคอนโทรลเราแล้ว เดินไปเลย ต้มแต้ม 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 นั่นแหละ พอปั๊บ ความบาปอยู่กับลูกแกะตัวนี้ปั๊บ ก็คือพวกพี่น้องเรา เราจะไม่ทำตรงนั้น เราจะไม่เอา เราไม่เอา เราอยู่กับพระเจ้า เรามองหาพระเจ้า พระเจ้าปกป้องเรา ทุกเช้ามาอธิษฐานขอบพระคุณมันมีส่งข้าคำเนี่ย ขอบพระคุณโมทนาสาธุการต่อพระเจ้า อ่านซะ นั่นแหละคือสิ่งที่เรา ถ้าเราไม่มีเวลาตอนเช้า ลุกขึ้นมาขอบพระคุณอ่านที่มันมีส่งไป นั่นแหละต่อจะเป็นจะเวลากลางวันกลางคืน เพราะว่าเวลาเราต่างกัน พระเจ้ารู้หมด พระเจ้าบอกเป็นเวลาเดียวกัน ตรงไหนรู้ไหม คือเวลาที่เรามาอ่าน แล้วเราขอบพระคุณพระเจ้าด้วยหัวใจที่ถ่อมพระเจ้าบอกนั่นคือเวลาเดียวกัน พระเจ้าไม่มีเวลาให้กับเรา ไม่มีเวลาให้กับเราคืออะไรไหม เราทำได้ทุกเวลา พระเจ้าจะมองว่าตรงนั้นแหละคือหัวใจของเราที่เราทำ มีคนมาถามมามีว่า การที่เฝ้าหาพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวเนี่ย จะต้องนั่งเข้าห้องวิอะไร ห้อง ห้องแคบ ในพระวจนะมี เอ่อ มีผู้หญิงเข้าห้องแคบอธิษฐาน แต่มามีบอกเลย ไม่จำเป็น คือมามีไม่ได้ต่อต้านพระวจนะนะ พระเจ้าให้สติปัญญา เราผัดไป คุณแจ๋วกำลังทำงาน กำลังผัดอาหารให้สามีให้ลูก ขอบคุณพระเจ้า ร้องเพลงสรรเสริญนมัสการจบมั่งไม่จบมั่งมามี ร้องเพลงนมัสการไม่เคยจบ พระเจ้ารู้ มามีไม่ได้มีของประทานตรงนี้ ร้องฮึมฮัมฮึมฮัมของมามีไป แต่งเพลงอีกด้วย ร้องไม่ ไม่ถูกต้องไม่จบเลยนะ แต่งเพลงตัวเองอีกด้วย แต่ง แต่งเพลงสวายเกียรติพระเจ้า แต่งเองเขาก็หัวเราะเองว่า เออ เราก็เก่งเนาะ เออ นะ อันนี้ อันนี้เป็นส่วนตัว <laughs> นะ ฉะนั้นตรงนี้ ในเมื่อเราเป็นลูกแกะที่หลงเจิ่นปั๊บพระเจ้าให้เวลา ใช่ไหมคนที่เป็นคริสเตียนปั๊บเนี่ยไม่ใช่หลงแล้วหลงเลยนะ เออทีนี้พอมาอยู่ในกลุ่มปั๊บพี่น้องเอาเห็นคนนี้อ่อนแอปั๊บ โทรเลยเธอ กลับมา กลับมาซะ อ่านโทษนะนะอธิษฐานหนุนใจกันนะเธอมีอะไรมาเธอคุยกับฉันแก้ปัญหากันเอออะไรก็ช่วยกันไปเขากลับมาปั๊บ มามีเอาเลยหนึ่งตัวมามีก่อนนะเห็นอ้าลูกแกะตัวนี้เข้ามาปั๊บมามีชื่นชมยินดี เอ้ยมาแล้วลูกของฉันคนนี้มาแล้วพี่น้องดีใจอีก เห็นไหมพี่น้องดีใจกันอีกเอ้ยมาแล้วเพื่อนเรากลุ่มไฟพยายามสุดมาเต็มพิกัดแล้ว แล้วก็ไม่ได้เต็มพิกัดแค่นี้นะจะมากมากมากขึ้นไปอีกพระเจ้าตอบคำอธิษฐานมามีเรียบร้อยแล้ว มากมากมากขึ้นไปอีกใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้ล่ะเราจะชื่นชมเปรมปรีซึ่งกันและกันที่พี่น้องเพราะอะไรไหมเรามีส่วนช่วย ฟังให้ดีเรามีส่วนส่วนช่วยในการหนุนใจซึ่งกันและกันเออมามีอยู่ตรงกลุ่มนี้หัวหน้ากลุ่มนี้มามีก็ชื่นชมยินดี อ่ามาแล้วกลุ่มเราครบถ้วนแล้วร่างกายก็ครบสามสิบสองประการแล้วไม่มีรอยตำหนิด่างพร้อยแล้วใช่ไหมอ่ามาเรียบร้อยหรอกเรามาอาบน้ำกัน ขัดเขาเรียกว่าขัดสีชวีขัดสีชวีวันเออให้กับคนนี้ทันทีนั่นคืออะไร เราให้ความรักซึ่งกันและกัน เราไม่ไปต่อว่าเขาสิ่งที่เขาไปนะเราไม่ว่าทุกคนเป็นมีสิทธิ์ได้จะหลงเจิ่นไปอย่างนั้นได้มีมีสิทธิ์ มันมีบอกได้เลยนะทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะหลงเจิ่นแต่มามีไม่ต้องการให้ทุกคนหลงเจิ่นนะแต่มามีพูดถึงว่าทุกคนมีสิทธิ์เพราะอะไรเพราะว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยอ่อนแอได้ตลอดเวลาถ้าตราบใดไม่พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่พึ่งพาพระวจนะทั้งเล่ม ทั้งเล่ม แต่ถ้าเราไม่มีเวลาอ่าน เข้ามาฟัง YouTube อาจารย์หมอ เออเข้ามาฟังพี่น้องเข้ามาหาพี่น้องโทรเลยเธอช่วยอธิษฐานฉันหน่อย ฉันกำลังแบบนี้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 ปั๊บพี่น้องช่วยเลย ทุกคนเก่งทั้งนั้นในกลุ่มไฟพยานสุดมามีเชื่อการันตีได้ทุกคนเก่งหมด ทุกคนให้คำหนุนใจให้กันและกันได้เพราะทุกคนรู้ว่าฉันปฏิบัติยังไงและทุกคนรู้ว่าปัญหาของเรามีแบบไหนทุกคนจึงเอาปัญหาของเราเนี่ยเราเคลียร์แล้วเราคลี่คลายแล้วเอาไปปลอบใจเขาทุกนั้นพี่น้องของเรากลับคืนมา นั่นแหละคือและไอ้เก้าสิบเก้าตัวเนี่ยก็คืออะไรในกลุ่มไฟของเราเนี่ยกำลังโอ้โหฮึกเหิมเลยตีกลองร้องเพลงกระโดดโลดเต้นเห็นไหมฉะนั้นพอมาปั๊บเราเห็นพี่น้องเรากลับมาปั๊บต้อนรับกันเลย ต้อนรับด้วยความอบอุ้มกันด้วยหัวใจ ด้วยปากที่บอกเธอโอ้ดีใจจังเลยที่เธอฉันเห็นเธออีกแล้ว เออแล้วทีนี้เขาก็ไม่อยากหนีไปไหนละเพราะเราให้อภัยกันและกัน เราจะไม่จดจำความผิดบาปเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราเปรียบเทียบกับพระเจ้าแล้วใช่ไหมมามีให้เปรียบเทียบพระเจ้าอีกแล้วเพราะในพระคัมภีร์บอกไงพระเยซูไม่เคยจดจำความผิดบาปของมนุษย์ และความรักของพระเจ้าเนี่ยไม่มีเงื่อนไข เราบาปแค่ไหนพระเจ้ายังรักเราอยู่พระเจ้ารู้เลยว่าสักวันหนึ่งไอ้ลูกคนนี้จะกลับตัวกลับใจก็เหมือนไอ้ลูกแกะตัวหนึ่งเนี่ย ที่หนีหายไปเนี่ย กินข้าวเพลินไงเดินไปแบบว่าตอนนั้นกำลังกำลังอะไรกำลังฮึกเหิมกำลังมีกำลังวังชาดีก็เดินกินเพลินเลยไม่ได้หันซ้ายหันขวาเลยว่าเออไอ้กลุ่มของฉันอีกเก้าสิบเก้าตัวมันอยู่ตรงไหนวะแล้วคนเลี้ยงแกะอยู่ตรงไหนเหมือนพระเยซูเลี้ยงแกะเราฟังเสียงพระเยซูได้ใช่ไหมเออทีนี้ถ้าสมมุติมาเปรียบเทียบของกลุ่มไฟวิญญาณบริสุทธิ์มามีก็ตะโกนไปสิ ไอ้ลูกคนนั้นอยู่ไหนลูกก็คือการใช้โทรศัพท์นะมามีก็เหมือนกันอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะจ๊ะเปรียบเทียบให้ฟังว่าเป็นแบบนั้นว่าในเมื่อเราเนี่ยเดินโซซัสโซเซไปแล้วเดินไกลไปแล้วนี่แตกฝูงไปแล้วเก้าสิบเก้าตัวนี้เขากำลังกระชื่นชมยินดีกำลังฮึกเหิมกระโดดโลดเต้นแต่ตัวนี้หลงเจิ่นไปเรื่อยเลยฉันเก่งฉันแน่อ่าเห็นไหมฉันเก่งฉันแน่ฉันกำลังวังชาดีเดินเลยไปเรื่อยไปเรื่อยไม่มองเสียงไอ้พี่น้องกำลังเอ่อกำลังกำลังมีความชื่นชมยินดีอยู่เบื้องหลังมองไม่ได้ยินเสียงละปิดหูตัวเองแล้วไปเรื่อยเลยก็หลงไปเลยเหมือนกันลูกการหลงจากการแตกกลุ่มอ่าฉะนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากลับเข้ามาได้เรามาดูมาสามัคคีธรรมกันเรามาโอบอุ้มกันในพี่น้องของเราให้ความรักกันเหมือนเดิมเราไม่มาฟ้องผิดกันเราไม่มาพูดว่าเออทำไมเธอหลงไปทำไมเธออย่างนั้นอย่างนี้เออเราไม่ต้องมาไปไปจี้จุดเขาไม่ไม่ต้องลืมไปเลยมามีให้ลืมนะมามีก็ทำมามีไม่เคยมาแอดจาร์ดใครไม่ลืมไปเลยเราให้ความอบอุ้มกันและอะไรรู้ไหมแล้วเราอยู่ในกลุ่มกันเรามารักกันหนุนใจซึ่งกันและกันอันนี้เราพูดถึงว่าสิ่งที่เรามีใจให้กันและกันในสิ่งที่ถูกต้องนะจ๊ะส่วนอื่นอันนี้ใครพี่น้องของเราในกลุ่มไฟพยายามสุดจะเป็นยังไงเนี่ยนะอันนี้มามีไม่ไม่เข้าไปยุ่งอย่างที่อาจารย์หมอจะพูดตลอดเวลาเลยถ้าหัวหน้ากลุ่มหรือผู้นำกลุ่มเป็นแบบไหนลูกแกะในคริสตจักรหรือในกลุ่มจะเป็นแบบนั้นคือแอปสอบอันนี้มามีเห็นชัดเจนมากเห็นชัดเจนมากเลยเออมามีแต่มามีก็เงียบนะเงียบไม่พูดไม่วิจารณ์อาจารย์หมอทำไมถึงได้เอาคำพูดตัวนี้มาพูดแล้วมามีก็มามองกันเลยนะพออาจารย์หมอเทศอะไรปั๊บมามีจำเลยจดเลยแล้วมามีมานั่งพิจารณาพิจารณาไม่ได้พิจารณาตัวเองเนื้อหนังนะมามีคุยกับพระเจ้าทันที คุยเลยบอกเออใช่เนาะพระเจ้า พระเจ้าก็ confirm ใช่ลูกนั่นคือมนุษย์ ใช่ไหมฉะนั้นเราการที่เราจะมาสามัคคีธรรมกันเรามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันฉะนั้นเราต้องระวังด้วยเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าปั๊บเราแยกแยะให้ถูกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะบอกกับเรายังไง ว่าเราจะไปจำเขาไหม ที่เขาเขาเป็นหัวหน้าแกะกับเราเราจะไปจำเขาไหมในสิ่งที่เขาไม่ action เพราะพระเจ้าสอนไง รักพระเจ้าแบบไหนโอ้ทุกคนตอบเลยรักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสุดสิ้นความคิดสุดการกระทำมามีถามเปี้ยงทำยังไง วันนี้ไปแบ่งปันให้พี่น้องยางไปหนุนใจยาง คิดเลยเอ๊ะตอบไม่ได้เพราะอะไรไม่ได้ทำเอาวันนี้ได้ไปเอาอาหารไปให้พี่น้องไหมไปเยี่ยมเยียนไหมตอบไม่ได้เพราะไม่ได้ทำมามีก็ไม่ว่าหนุนใจไปลูก ถ้าไม่ไปไปกับมามี นั่นแหละเรามีวิธีแก้ไข เรามีวิธีแก้ไข นะเราทำอาหารปั๊บเรารู้เลยคนนี้ไม่ค่อยโชว์ตัวไม่ค่อย action อะไรโทรศัพท์เออเธอวันนี้ว่างไหมฉันจะเอาอาหารไปให้ที่นู่นที่นี่นะเธอจะไปกับฉันไหมฉันจะไปหนุนใจคนนั้นคนนี้ไหมเธอไปไหมนั่นแหละ เป็นการดึง เปิดประตูหัวใจเพื่อซึ่งกันและกันในพี่น้องในกลุ่ม มามิทำ มามิถึง busy ตลอดทั้งทั้งทุกวัน หนุนใจคนอธิษฐานคนเอาอาหาร แม้กระทั่งคนเกเทเทขยะเก็บขยะมามิเตรียมให้เขาทุกวันอังคาร เขาบอกว่ามีอยู่บ้านเดียวที่ให้อาหารเขาขอบคุณพระเจ้านั่นแหละเขาเห็นแสงสว่างของเราทำไปลูกทำไปพระเจ้าจดหมด จดหมดทุกการกระทำของเราไม่ใช่แต่พูดแต่ปากว่าฉันรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไอ้รักศัตรูเหมือนรักตนเองมันก็ยากหน่อยลูกแต่ต้องทำให้ได้ มันมีไม่ได้ว่าทำได้นะ เออมันเป็นบางทีมัน impossible ในพระคัมภีร์บอก ให้รักศัตรูเหมือนรักตนเองนั่นคือพระเจ้ารู้นะว่ามันยาก แต่ทำได้เพราะว่าจนะสอนเรา เราทำได้การทำเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหหันตัวปั๊บเลยถ้าหันตัวปั๊บเลย เคล็ดขัดยอกทันที เห็นไหมเคล็ดขัดยอกทันทีไอ้ position ของเรามันผิดลองโพลอง position ทันทีผิดปั๊บเลย ค่อยๆ ค่อยๆแบบไหนนิ่งสงบ อธิษฐาน อ่านพระวจนะให้พระเจ้าทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำ ถ้าเราจะไปเอ่ออันนี้หมามีขอนิดหนึ่งถ้าเรารักศัตรูเหมือนรักตนเองพระเจ้าให้สติปัญญากับเรา ถ้าศัตรูคนนั้นน่ะ เขายังไม่เปลี่ยนแปลง เขายังเป็นคนที่ ไม่รู้จะพูดแบบไหนเนาะ แล้วเราไปรักเขาได้ เอาแสงสว่างไปให้เขาแต่เขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงสักทีต่อเนื่องต่อเนื่อง ติดสนิทขอพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำขอวันนี้เลยฟันธงเลยเจาะจงวันนี้โอ้นานมากเลยพระเจ้าลูกลูกเอารักศัตรูคนเนี้ยเหมือนรักตนเองอะลูกนานมากเลยลูกจะท้อแท้แล้วนะพระเจ้าเจาะจงเลย พระเจ้าขอวันนี้นะเขาเปลี่ยนแปลงนะทำได้ มามีทำมาแล้วแล้วเรียบร้อยสำเร็จ อืมไม่เอาอะไรเพื่อนบ้านมาเมียที่ ออกไป Testimony New Hope ประจำ อืมก็ทำได้ทุกอย่าง จะเป็นเรื่องของเขา เราก็ทำต่อเนื่องแสดงความรักแสงสว่างจากพระเจ้าให้เขาเห็นเหมือนกันเหมือนกับลูกแกะ ที่อยู่ในความผิดบาปไปหลงเจิ่นไอ้ตัวจากไปจากมาเสร็จเรียบร้อยปั๊บ เขาไม่ใช่ตัวของเขาเองคืออะไรไหมที่หม่ามีบอกไม่ใช่ตัวของเขาเองอะไรเขาถูกการครอบงำ ไอ้ตัวจากไปจากมาขี่ค่อมหลังเขา ค่อมตัวเขา เป็นไอ้ตัวหัวหน้า control เขา เออบงการชีวิตของเขาทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละ ฉะนั้นพอเขากลับตัวกลับใจปั๊บเราจะมีความชื่นชมดีๆมาแล้วพี่น้องของเรามาอยู่ในกลุ่มกันแล้วมาเป็นพี่น้องกันแล้วเป็นรักกันแล้วก็มาช่วยกันทำงานคนตรงนั้นคนนี้เออมีการแบ่งปันกันมีการช่วยเหลือกันกระจายงานกันพระพรหลั่งไหลทุกคนได้รับพระพรหมด ถึงอยากจะทำงาน แต่ยังไม่มีตำแหน่งหรืออะไรไม่ต้องไปคิดมากมาเลย เออโทรมาหามามีโทรบอกพี่ไก่ บอกน้องซี เอ่อทีมนมัสการบอกกันจะมีเสียงเพลงฉันได้นะร่วมกัน เราแชร์กันนั่นแหละคือการแบ่งปันซึ่งกันและกันความรักซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันฉะนั้น ความคิดของเราสมองของเราคนเดียว ไม่ได้ พระเจ้าทำไมจึงบอกว่า พระเจ้าเป็นหัว พวกเราเป็นพระวรากาย ทำไมพระเจ้าบอกว่า ตาจะบอกว่าปากสำคัญกว่าไหมไม่ความสำคัญเท่ากันหมด ฉะนั้นพี่น้องในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มีของประทานและมีความสำคัญเท่ากันหมดมามีไม่เคยคิดเลยว่า มามีคนนั้นเก่งคนนี้เก่ง no มามีขอพูดเลยพระเจ้ารู้มามีไม่เคยว่าคนนั้นเก่งคนนั้นแน่ไม่ตัวมามียังไม่คิดเลยว่าตัวเองมามีเก่งมามีแน่มามียังต้องพึ่งทีมงานถามเลยเฮ้ยน้องไก่ไอ้นี่โอเคไหมน้องซาร่าเป็นงี้ไหมลูกซีเป็นงี้ไหมลูกทิพย์เป็นงี้ไหมลูกน้ำทิพย์เป็นงี้ไหมลูกเบสเป็นงี้ไหม ลูกหลิวเป็นงี้ไหมลูกทองเป็นงี้ไหมมามีถามหมดทำนี้ได้ไหมลูกเห็นไหมฉะนั้นพี่น้องทุกคนเนี่ยมามีถามได้ทุกคนเหมือนกันเอเมนฮาเลลูยาฉะนั้นสำคัญหมดทุกคน เราจึงเกาะกลุ่มกันมันเป็นกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์สำคัญมากนะที่มามีตั้งชื่ออันเนี้ยสำคัญมากมามีมีพี่น้องหลายคนทักท้วงมามี มามีพาวพี่พาวนะพาวป้าพาวอย่าใช้คำนี้ no ฉันไม่ฟังเสียงมนุษย์ no มามีไม่ใช่เย่อหยิ่งจองหองเพราะอะไรมามีพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์มามีจะทำอะไรมามีอธิษฐานทุกครั้งเอเมนฮาเลลูยามนุษย์คือมนุษย์เขาหวังดีจริงอยู่ มามีก็ไม่ได้ไปว่าเขาไม่ฉลาดหรือเขาไม่คิดมามีไม่ได้พูดแบบนั้นมามีก็ไม่ได้คิดแบบนั้นด้วยแต่มามีไม่ขอบคุณเขาด้วยบอกขอบคุณจ้ะที่แนะนำ แต่มามีขอบคุณเสร็จแต่มามีก็ตั้งกลุ่มไฟพยายามไปสุด นั่นแหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับมามีแล้วมามีก็ร้องขอต่อพระเจ้ามามีเขียนเลยว่าพระเจ้ามีมีมีชื่อนี้ชื่อนี้ ลูกจะเอาชื่อไหนแล้วมามีก็รู้เลยว่าไม่ใช่ความคิดการกระทำของมีมันพระเจ้าบอกหรือเปี้ยงเอานี้ลูก เพราะอะไรไหมกลุ่มไฟ เราถูกการเผาผลาญ ถูกการชำระล้างด้วยไฟ ไฟคืออะไรนี่ไง พระวจนะ ตีความหมายให้ถูก แล้วถูกต้องด้วย ไม่ใช่เข้าข้างตัวเองด้วย เผาตลอดเวลา อะไรรู้ไหมอ่านพระวจนะจี้จุดเลยกำลังทำความผิดบาปโอ้ถูกเผาแล้วร้อนรนแล้วไม่เอาไม่เอา เห็นไหมละความบาปทันทีนี่นี่สำคัญสุด ทั้งเล่มเนี่ย มาอ่านของมามีเนี่ยไม่มีใครรู้กับมามีหรอกเขียนเต็มไปหมดเนี่ย เขียนไปหมดทุกอย่างในทั้งเล่มเนี่ยมามีเขียนหมดกากบาทอะไรตรงไหนสำคัญตรงไหนมามีขีดหมดนั่นล่ะเราจดจ่อจดจ่อที่พระวจนะ แล้วอธิษฐานต่อพระเจ้าพระเจ้าสำแดงให้ลูกเข้าใจตรงนี้ อ่านซ้ำแล้วซ้ำแล้วแล้วจะแตกแกงที่มามียกตัวอย่างจะจะแตกแขนงออกไป ติดอยู่เถาองุ่นที่มามียกตัวอย่างให้ฟังนั่นแหละคือความรู้ของเรามากขึ้น เรามากขึ้นวันนี้แค่นี้กิ่งก้านใช่ไหมลูกมีต้นไม้ใช่ไหมเนี่ยมันมีปลูกไอ้เนี่ย ปลูกกล้วยไม้เนี่ยกิ่งก้านออกเต็มหมดเลยรากเต็มไปหมดเลยมันมีเปรียบเทียบได้เพราะอะไรเราพรวนรดน้ำพรวนดิน เออมามีดูรดน้ำพรวนดินต้นกล้วยไม้ออคิดของมีมามาพี่ปลูกในบ้านด้วย เจริญรุ่งเรืองมากดอกออกเต็มหมดเลย เออเดี๋ยวจะส่งไปให้ดูออกเต็มไปหมดเลยเหมือนกัน พระเจ้ารดน้ำพรวนดินเราด้วยอะไรด้วยพระวจนะ เราจึงเป็นดินดี พระเจ้าปั้นแต่งเรา โดยหลายๆพระหัตถ์ของพระองค์ โดยพระโอษฐ์ของพระองค์พระวาทะของพระองค์ เป็นโคมส่องแสงทางให้เราเดินจากไหนจากพระวจนะ นั่นแหละ เป็นไฟ แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเพราะอะไรเพราะว่าวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในใจเรา ถ้าตัวเราไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะใครจะเปลี่ยนแปลงเราได้ พระเจ้าจึงรู้ไงจึงให้พระผู้ช่วยก็คือพระวจนะและพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในร่างกายของเราเป็นพระผู้ช่วยพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้เราได้รับความรอดและบังเกิดใหม่คือพระองค์มาไถ่ความบาปให้กับเราแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในร่างกายของเราที่เราเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว จำไว้ให้ดี แยกแยะให้ถูกพระผู้ช่วยรอดคือพระเยซูรอดแบบไหนรอดจากความบาป ถ่ายเราจากรอดจากความบาปและบังเกิดใหม่ทางฝ่ายจิตวิญญาณ พอเราฝ่ายจิตวิญญาณเราบริสุทธิ์ปั๊บ พระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราร่างกายเราถูกการชำระล้างแล้วใช่ไหม ความบาปที่พระเจ้าชำระชำระล้างให้เราแล้วเราเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่ในร่างกายเราร่างกายเราเป็นผู้ที่บริสุทธิ์เอเมนฮาเลลูยาเพราะอะไรตราบใดที่ยังเป็นมนุษย์ยังมีความบาปตลอดเวลาตราบใดที่เราอธิษฐานร้องขอต่อพระเจ้าและสารภาพความผิดบาปต่อพระเจ้าเราจึงเป็นผู้บริสุทธิ์ทันที แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราพระองค์ก็ไม่หนีหายจากไหนเหมือนกันเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์เจ้ายังมีพระชนอยู่แน่ฉันใดพระองค์ก็อยู่กับเราตลอดชีวิต ที่เราเรามีลมหายใจอยู่ แม้กระทั่งเราตายไปแล้วพระองค์ก็ยังสถิตอยู่เหมือนกัน พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สถิตอยู่กับเราจนตั้งแต่เรามีลมหายใจอยู่เราจากไปแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่กับพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเหมือนกันเอเมนฮาเลลูยาฉะนั้น ให้แตกแยกให้เข้าใจ ถ้ามีอะไรสงสัยมาบอกมาถามมามีได้เลยมามีจะบอกให้เลยว่าอะไรคืออะไรและไม่ผิดทางของทางพระวจนะ ไม่ผิดทางมามีการันตีได้ไม่ผิดทางฉะนั้นทุกคนให้เข้าใจและยึดมั่นถือมั่นแล้วไปคิดติไต่ตรองว่าสิ่งที่มามีแบ่งปันเนี่ยใช่ไหมเพราะอยู่ในทาง concern มามีจึงอธิบายให้ทะลุทะลวงให้รู้เห็นชัดเจนว่าอะไรคืออะไรใช่ไหมถ้าเราถ้าเราจะอธิบายตามพระวจนะเนี่ยได้ อธิบายง่ายๆเลยง่ายเออลูกแกะเก้าตัวอะไรก็คือพวกที่หลงเจินไปเออทำความผิดบาปพูดสั้นๆได้แต่ detail เพราะอะไรไหมการมี detail การอธิบายข้อความเนี่ยนั่นคือความเข้าใจของเราในทางที่ถูกต้องของพระเจ้า ใช่ไหมฉะนั้นหม่ามีก็มีขอบอกเออเรียกว่า ร้องขอต่อพระเจ้าตลอดเวลาพระเจ้า ขอให้ความขยายความในข้อ chapter ข้อเนี้ยให้ขยายให้มากที่สุด ให้ลูกกับพี่น้องในกลุ่มเนี่ยเข้าใจกันชัดเจนเขาจะได้ไปปฏิบัติและเขาจะได้ยึดมั่นเอาตรงแสงสว่างเนี่ยไปประกอบราชกิจของพระองค์ให้สำเร็จนั่นแหละแล้วเรารู้เรารู้ในทางพระวจนะคำอธิบายของพระวจนะมากมายจากที่พระเจ้าทรงผ่านให้มามีอธิบายเนี่ยเราก็เอาตรงเนี้ยไปแสงสว่างไปไปเปิดเผยกับคนอื่นเราเราเก็บความดีได้ไหม เราเก็บผลประโยชน์ของเราได้ไหม เราได้อยู่ในตัวเราก่อนพระเจ้าบอกเอาไปเปิดเผยเราเอาไปเปิดเผยเลยแต่ประทับตัวเราแล้วนะเพราะเราถูกการเปลี่ยนแปลงแล้วเราเอาไปเปิดเผยได้ทันทีเอเมนฮาเลลูยา